สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผัก ในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ location หน้าบ้านนะครับเป็นตอกเล็กๆนะครับที่เต็มไปด้วย ไม้ประดับต่างๆของแฟนนะครับเต็มเลยนะครับเดี๋ยวพาดูเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอการปรุงดินนะครับปรุงดินในการปลูก พวกไม้ประดับต่างๆนะครับที่กำลังฮอตฮิตกันมากเลยช่วงนี้ก็จะมีพวก บอนสีนะครับพวก อะไรล่ะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ผมก็ผสมดินสูตรนี้นะครับใช้ในการปลูกเนาะ เนี่ย เต็มเลยนะครับพวกมอนเตล่าพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะพาดูทีหลังนะครับโอเคเรามาดูสูตรการปรุงดินแบบ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นแบบครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับในการปลูกผักผมก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์การปรุงดินก็จะมี ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ดินอันนี้ของผมใช้เป็นดินเก่านะครับถ้าใครไม่มีดินเก่าก็ใช้แบบดินถุงทั่วไปนะครับอันนี้ดินเก่าของผมจะผสมเค้กอ้อยด้วยแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เนาะถ้าใครไม่มีดินเก่าก็ให้ใช้ดินถุงทั่วไปได้นะครับไอ้ที่มีแกลบเยอะๆดำๆพวก7ถุงร้อยอะไรเนี่ยครับผม ก็สามารถใช้ได้นะครับครับผมอันนี้ก็ดินนะครับอันนี้ผมใช้ดิน2ส่วนนะครับเพราะว่าดินผมปรุงมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ปรุงนะครับผมแนะนำให้ใช้1ส่วน1ส่วนนะครับ1ต่อ1ต่อ1ต่อ1เลยนะครับผมสมมุติดิน1ส่วน ส่วนผสมอื่นก็1ส่วนเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรอะ มะพร้าวสับนะครับ อันนี้จะเป็นสับหยาบแล้วก็ มะพร้าวอันนี้ผมได้แช่น้ำไว้แล้วนะครับ1คืนนะครับก็ถึงสามารถจะเอามาใช้ได้นะครับล้างน้ำสีแดงๆออกให้ดีๆนะครับผม ต่อไป ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกขี้วัวครับอันนี้ได้รับการหมักแล้วนะครับของทุกอย่างผมจะหมักมาแล้วเนาะพวกดินพวกอะไรเนี่ย คือหมักมาแล้วนะครับผสมแล้วก็หมักเรียบร้อยนะครับถ้าใครยังไม่หมักนะครับท่านไหนยังไม่หมักก็แนะนำให้หมักก่อนนะครับขี้วัวก็ปุ๋ยคอกขี้วัวก็ประมาณ15วันขึ้นนะครับแต่อันนี้เป็นเดือนแล้วนะมันถึงจะได้ร่วนซุยแบบนี้นะครับแล้วก็จะไม่เกิดแก๊สในดินนะครับถ้าเราหมักไม่ดีนะครับจะทำให้ดินเราร้อนนะครับเพราะว่าการย่อยสลายยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น ตัวนี้เป็นเพอร์ไลท์นะครับหรือว่า vermiculite จำไม่ได้นะครับนี่แหละเพอร์ไลท์ นะครับ ก็คุณสมบัติคือทำให้ดินโปร่งนะครับร่วนซุยจะมีอันนี้จะมีลักษณะเบานะครับแล้วก็เขาจะ ค่อยๆปล่อยและธาตุสารอาหารให้ดินของเรานะครับแล้วก็เอา ส่วนผสมนะครับเทลงไปเลย เพื่อที่จะคนให้เข้ากันเนาะ นี่ครับปุ๋ยมะพร้าวนะครับทำช่วยให้ดินของเราอุ้มน้ำแล้วก็ทำให้ดินเราร่วนซุยดินเราโปร่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ปุ๋ยคอกนะครับเทลงไปเลย นี่ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารกับดินนะครับแล้วก็ เพอร์ไลท์ vermiculite นะครับเรียกไม่ถูกวันนี้ผมลืม ขออภัยด้วยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ นี่แล้วก็ผสม ตัวนี้จะไม่ทำให้ดินเกาะกันเป็นก้อนมากนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนั่นเอง เนี่ยสูตรนี้สามารถปลูกได้ทั้งสวนได้ทั้ง ผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับครับผม พวกบอนนี่ชอบเลยเหรอครับเพราะว่า สูตรนี้ดินจะ ร่วนซุยนะครับแล้วก็มีความชื้น เก็บความชื้นได้ดีนะครับ เพราะว่าพวกบอนสีพวกอะไรเนี่ยเขาชอบชื้นๆอยู่แล้วพวกเฟิร์นน่ะ นี่ครับเราก็จะได้เนื้อดินประมาณนี้ ในการปลูกนะครับแล้วก็ เทสเอามาปลูก สักหนึ่งกระถางครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ผมก็จะใช้ชารีริบบิ้น ไม่รู้เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่า เอาอันนี้เลยเอาอันนี้ ย้ายจากกระถางเล็กไปกระถาง ใหญ่นะครับ ทาง3 นิ้วเพื่อให้ ยิ่งเราแยกกระถางเร็วนะครับเขาก็ยิ่งจะแตกกอได้เร็วเนาะ เนี่ยครับก็ใส่ลงไปเลย ปลูกง่ายนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันราคาแพงจัง พวกไม้พวกนี้ ครับ นี่ฮะ ลงไปเลยนะครับผมก็ใช้สูตรนี้ ปรุงให้กับแฟนทั้งสวนนะครับ เขาไม่เรียกสวนสิ <laughs> ทุกต้นทุกต้นทุกต้นโอเค แล้วก็รดน้ำครับ คุณสมบัติของดินเรานะครับจะอุ้มน้ำอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรดเช้าเย็นนะครับรดแค่ตอนเช้าอย่างเดียวก็พอครับผม โอเคนี่ครับเสร็จแล้ว ครับผมเดี๋ยวไปดู ต้นไม้ ในสวนหน้าบ้านกันเลยนะครับ นี่เริ่มจากข้างในสวนมาเลยนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นสวนผักของผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้โละผักไปปลูกที่สวนข้างนอกแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็น พวกเฟิร์นอะไรต่างๆนานาของแฟนนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร เนาะอันนี้เขาเรียกว่า อะไร ใบมิ้นสักอย่าง ครับ นี่ ก็เป็นพุ่มก็สวยงามของเขาอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น เฟิร์นใบลายพรางลายทหาร พวกนี้ก็ ซื้อนะครับผมอันนี้ ขอมา <laughs> อันนี้ขอมาจากร้านลาบ อันนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองครับ ใบก็จะโดนฝนอันนี้ใบโดนเป็นเชื้อรานะครับเดี๋ยว ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวเฟิร์นพวกนี้ผมซื้อมาแค่กระถางเดียวนะครับแล้วก็เอามาจับแยกเขาก็แตกหน่อไปเรื่อยๆได้หลายกระถางเลยครับผม อันนี้ปูแบบกับหัวก็มีเนาะ อะไรบ้างไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักชื่อสักอัน ครับ ก็จะประมาณนี้เขาก็จัดของเขาไป <laughs> ก็เอาอุปกรณ์การปลูกผักเก่าๆผมเนี่ยแหละครับกระถางเหลือ ก็ อะแดปมาปลูกในต้นนี้สวยดีด่างๆครับ พวกปูด่างก็ทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปไม่ใช่ค้างมีหลัก อันนี้เขาเรียกหลัก เนาะเราก็รดน้ำใส่ตรงนี้เขาเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวขยายไปปลูกที่สวน ครับ ก็เป็นโต๊ะเป็นชั้น เนาะ แค่นี้ไม่พอนะครับบนหลังคาก็มี เนี่ยเต็มหลังคานะครับ หลังคารกๆก็ยังมีต้นไม้อยู่ อันนี้คือดินที่ปรุงไปเมื่อกี้อุปกรณ์การปลูกผักผมเต็มเลยกระถาง เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเฟิร์นข้าหลวงนะครับอันนี้ ผมเป็นคนซื้อมาปลูกเองเพราะว่าผมชอบนะครับ เฟิร์นข้าหลวงเดี๋ยวให้เขาอยู่ขอนไม้โตๆ อันนี้ อะไรรูปหัวใจเหรอ ใช่ไหม ใครรู้ก็พิมพ์บอกผมหน่อยนะครับในคอมเมนต์นะ นี่ครับ อันนี้พวกชำขวดชำอะไร อันนี้ผมก็ซื้อเองนะครับอะไรสักอย่าง กุมารดำอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้อันนี้มะละกอ <laughs> มาได้ไงไม่รู้อยู่ในนี่เกิดเองนะครับไม่ต้องกล้าอะไรมากมาย นี่ครับ เอาโต๊ะอะไรมาตั้งไว้อันนี้ก็เป็นโต๊ะนักเรียนเก่าพวกนี้จะเป็นฝั่งพวกไม้อบน้ำนะครับพวกแคคตัส เนาะ สาวๆเขาก็สะสมไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็หมดไปหลายหมื่นแล้วนะผมว่า ส่งทุกอาทิตย์เลยต้นไม้เนี่ย นี่ครับสวนตัวเองไม่ค่อยได้ส่งมีแต่ ซื้อจากสวน <laughs> เพราะว่าเป็นไม้ประดับนะครับ เนาะ นี่ก็น่ารักนะครับ นี่ก็เป็นกระถางก็จัดไป อันนี้ฝั่งแคคตัส เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกบอนสีต่างๆ อันนี้เอามากองไว้ยังไม่ปลูกเลย <laughs> ไปขอเข้ามาเหมือนกันครับ นี่ บอนสี อันนี้ก็สวยนะครับลายสวยดีอันนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อภูเขา ใช่ไหมเนี่ยชอบอันนี้ชอบผมเคยหาข้อมูลอยู่แต่ ว่าจะเอามาปลูก ตอนนั้นมันยังไม่มีขายนะครับแต่ตอนนี้เต็มเลยเพราะว่ากระแส พวกไม้ประดับพวกนี้มันมานะครับสวยนะครับ เนี่ยเหมือนผีเสื้อบินเวลาลมพัดนะครับ นี่ บอนสี มีซื้อบ้างขอบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะขอมา เพราะว่าตามบ้านๆเขาปลูกกันอยู่แล้วนะครับ แถวบ้านผมก็ปลูกกันอยู่แล้ว แต่มันยังไม่เป็นกระแสเฉยๆ แต่พอมันเป็นกระแสแล้วมันก็เลยราคาแพงหน่อย แต่ผมไม่ซื้อผมขอเอา ครับ พวก มอนสเตอร่า ใบไม่ได้ทำความสะอาดด่าง ใบด่างนะครับ ด่างน้ำ <laughs> อันนี้มันจะอันนี้แล้วนี่ต้องใช้ไม้ค้ำขึ้น ครับมอนสเตอร่า อันนี้ก็สวยนะครับ ใบเขาจะด่างๆนิดนึงอันนี้ก็แออัดแน่นขนาดไปด้วย บอนสีแล้วก็พวกเฟิร์นต่างๆ อันนี้ฟิโลเดนดอน อะไรจำไม่ได้ เนี่ยฟิโลเดนดอน ผมจำได้แต่ซานาดูตัวเดียว <laughs> เนี่ย ก็ดูเพลินๆครับ อันนี้กระถางนี้ผมซื้อมาเอง ออกจะเหลือง <laughs> นะครับ จะไม่มีที่เดินอยู่แล้วครับ อันนี้อะไรไม่รู้ แต่มันขยายแบบเป็นพุ่มสวยมาก เอาไว้ปลูก ตามทางเดินนะครับ อันนี้สวย อันนี้เป็นกวัก
ถ่ายคลิปยายพอมอน
เป็นกวักนะครับ เนี่ยก็ทำหลักให้มันขึ้นก็น่าจะสวย นะครับ ตรงนี้ก็เอามา ปักชำไว้ซะเยอะครับ เนี่ยจะไม่เหลือทางเดินอยู่แล้วเนี่ยดูสิ <laughs> ครับ เหลือทางเดินแค่ร่องนิดเดียว นะครับ อันนี้เป็นไม้ขอทั้งหมดนะครับ ขอมา <laughs> อะไรเนี่ย นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ดาวล้อมเดือนเหรอ ครับ ใช่แหละ จำชื่อได้ <laughs> คือจำไม่ได้นี่ก็ขอ นี่ครับ แทบจะไม่เหลือทางเดินนะครับ ดู โดยใช้ดินปลูกสูตรที่ผมปรุงให้ดู ตอนแรกนั่นแหละครับ เนาะ ถ้าใครรักทางนี้นะครับ รักสายนี้ก็ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับกำลังเข้ามาเป็นน้องใหม่ <laughs> แฟนผมเนี่ย บ้าสุดๆ ตอนนี้หมด ตังกับการเอฟไม้พวกนี้ไปเยอะมาก อาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะหมดเป็นหลายพันนะครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าหรือว่าสวนจะขยายต่อไปเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ <laughs> โอเคครับ ครับผมสำหรับการปรุงดินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้ในการปรุงดินไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักหรือว่าปลูก พวกไม้ประดับพวกนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งครับ ซื้อดินผมไปลองปลูก พวกไม้ดอกไม้ประดับดูนะครับ ซึ่งผมปรุงไว้ปลูกผักนะครับ เขาเอาไปปลูกแล้วก็ feedback กลับมาขอซื้อเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกก็เลย ลองซื้อมาปลูกเองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ต้นไม้ไม่ค่อยมีโรคนะครับ เพราะว่า ต้นไม้ไม่ค่อยเกิดโรคอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีเชื้อราในดินประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเหมือนกันนะ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปการปลูกผักช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็จะมีคลิปทยอยให้ดูหลายๆชนิดนะครับ ก็คือคันไม้คันมือมากตอนนี้ นะครับผมเนื่องจากติดฝนช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปพวกไม้ประดับมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลัง แฟนกำลังอินมากๆนะครับ <laughs> เนาะ ก็เลยจะมาแชร์ครับ หลายๆท่านนะครับ ทั้งที่เป็นมือเก่าและมือใหม่นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ